สำหรับโชคชะตาและวาสนาของชาวพิจิกในเดือนพฤษภาคมนั้นนะครับ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยพระอังคารซึ่งเป็นดาววาสนาก็ยังคงตกอยู่ในเรือนมรณะ ความผันผวนยังคงมีมากอยู่ แต่ว่าโชคดีที่ ดาววาสนาท่านก็ยังคงได้ทั้งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ร่วมเข้ามาด้วยนะครับ ประกอบกับพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ครองดาวปัตตนิหรือว่าคู่หุ้นส่วนเนี่ย ก็ยังคอยตามประกบส่งกำลังส่งเสริมคอยเป็นคู่มิตรใหญ่กันอยู่ นั่นก็หมายความว่าพฤษภาคมนะ วิถีชีวิตวิถีการงานการเงินแล้วก็การดำเนินกิจกรรมกิจการต่างๆเนี่ย ยังคงเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายและการเดินทางเยอะอยู่ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความสำเร็จรออยู่ตรงหน้า นะครับ นั่นก็เพราะว่าพระอังคารดาววาสนานั้นถึงแม้จะโคจรอยู่ในเรือนมรณะก็จริงอยู่ แต่พอเข้าประมาณสักวันที่ 10 พฤษภาคมไปแล้วท่านก็จะย้ายเรือนออกไปอยู่ที่เรือนสุภะซึ่งก็เป็นเรือนแห่งความสำเร็จเรือนที่อาจจะพลิกชะตาให้สูงส่งให้มีความสำเร็จขึ้นมานะครับ ดวงชะตาก็จะถือว่าพลิกเลยนะ จากร้ายก็จะกลับกลายเป็นดี หรือจากวุ่นวายวุ่นวายหาทางออกไม่เจอเนี่ยก็จะมีทางไป สามารถที่จะ จัดการจัดแจงกับสิ่งต่างๆ ให้เกิดความลงตัวได้มากขึ้นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งเลยเข้าไปนะสักวันที่ 15 พฤษภาไปแล้วเนี่ยพระอาทิตย์ดาวการงานเองก็จะย้ายออกจากเรือนอริ จากงานยากที่เคย มีเหตุมีปัจจัยคอยติดขัดเยอะเนี่ยก็จะถูกคลี่คลายกลับกลายเป็นว่า มันทำได้ง่ายขึ้นหรือมีคนเข้ามาช่วย มีตัวแปรอื่นๆเข้ามาเกื้อหนุนให้งานนั้นมันเดินหน้าไปได้ดีมากกว่าเดิม นะครับ แต่ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะว่าพองานมันถูกปลดล็อกเนี่ย ภาระต่างๆมันจะถาโถมเข้ามาเยอะมาก นะทั้งงานเล็กงานน้อยงานสร้อยงานเสริม อีกทั้งยังมีหน้าที่ทางสังคมที่ต้องคอยเข้าไป แบ่งเวลาเจียดเวลาออกไปอีกทำให้เวลาในการจัดการกับสิ่งต่างๆรอบๆตัวเนี่ย มันกระชั้นชิดมากยิ่งขึ้น ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือการจัดสรรในเรื่องของเวลานะชาวพิจิกในเดือนนี้ ไม่อย่างนั้นเวลาจะรัดตัวมาก และอีกอย่างจะทำให้คุณนั้นเกิดความกดดันเกิดความเมื่อยล้ามากกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ก็อาจจะเป็นขึ้นมาได้นะครับ แต่เอาละ พอเลยเข้ามาสักประมาณวันที่ 22 23 ก็คือผ่านเข้าไปช่วงปลายเดือนแล้ว นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะดีขึ้นเยอะเลย สิ่งที่เพียรมาสู้มาหรืออดทนมามันจะปรากฏ ผลงานเองก็จะเด่นชัดขึ้นมาให้ได้เห็นเริ่มที่จะมีคำสรรเสริญเยินยอหรือว่า มีคำชมเข้ามามากยิ่งขึ้น นะครับ โอกาสต่างๆเองก็จะมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะ โดยเฉพาะโอกาสทางการงานนี่แหละ ก็เรียกได้ว่าพอเข้าปลายเดือนไปแล้วอนาคตจะสว่างไสวมาก ต่างจากช่วงเดือนที่ผ่านๆมาหรือว่าช่วงต้นๆเดือนอย่างแน่นอน ก็ลองเอาไปสังเกตดูกันได้นะครับ เอาละเรามาดูเรื่องของการงานเพิ่มเติมกันอีกสักนิดหนึ่งนะชาวพิจิก คือพิจิกเนี่ยชีวิตมันรุ่มๆดอนๆมานานแล้วล่ะ ถ้าจะพูดกันจริงๆก็นู่นแหละตั้งแต่ปี 53 54 นู่นแหละครับประมาณนั้นน่ะเพราะว่าพระราหูท่านเข้ามาเล็งชะตา พอเข้ามาปี 55 ถึงแม้พระราหูท่านจะยกย้ายออกแต่ว่าความสัมพันธ์มันก็ยังคงอยู่กับพระอังคารซึ่งก็เป็นดาววาสนาของชาวพิจิกอยู่ หลายคนมีภาระหรือว่าพันธะผูกพันในระยะยาวที่ปลดเปลื้องออกไปได้ยาก หลายคนเองก็มีหนี้สินหลายคนมีปัญหาเรื่องของคนรอบตัวคนรอบข้างคนข้างกายอาจจะเป็นความ ไม่ลงรอยในเรื่องของความสัมพันธ์ และหลายคนก็มีภาระที่ต้องคอยแบกหรือว่ามีเครดิตที่ต้องคอยรักษาเอาไว้ นะครับยิ่งช่วงปลายปี 65 จนถึงต้นปี 66 เนี่ยนะพระอังคารเดินเลลวนวิกลคติโอ้ยิ่งลุ่มลุ่มดอนดอนความมั่นใจหดหายจะเอายังไงดีมันก็ยังหาทางออกได้ยาก ช่วงนั้นก็ถือได้ว่าแค่ประคับประคองให้รอดมาได้มันก็ถือว่าเก่งแล้วล่ะ ยิ่งเข้ามามีนา 66 เนี่ยนะ พระเสาร์เนี่ยท่านยกย้าย เข้ามาเล็งการงาน โอ้ยหนักหน่วงกดดันเครียดนะคิดมาก แต่พอเลยเข้ามาสักหลังสงกรานต์ดาวพฤหัสท่านก็ย้ายเข้ามารับอีกดวงหนึ่งทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มที่จะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งมันเริ่มที่จะมีทางไปอะไรที่เคยมืดมนมานานมันก็เริ่มที่จะสว่างไสวมองเห็นอะไรต่างๆได้มากยิ่งขึ้นมีทางออกมีทางไปหรือว่าขยับขยายได้มากขึ้น แต่ถึงกระนั้นพระพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการเจรจาสื่อสารการเดินทางหรือว่าเอกสารเงื่อนไขต่อรวมไปถึงข้อตกลงต่างๆแล้วก็จะรวมไปถึงเป็นดาวลาภของชาวพิจิกด้วยก็ยังคงเดินเลลวนวิกลคติอยู่จนถึงช่วงต้นพฤษภานะครับถึงแม้ว่าหลายๆอย่างมันจะเริ่มดูดีขึ้นและก็มีทางไปแต่ว่าความยุ่งยากและอุปสรรคระหว่างการจัดการระหว่างการเดินทางมันก็ยังคงมีปัญหาอยู่ นะครับแต่ว่า จะมีการจัดการอะไรได้ดีขึ้นจริงๆเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเจรจาการต่อรองหรือว่าเอกสารอะไรต่างๆก็แล้วแต่หลังวันที่6ที่7ไปแล้วเนี่ยจะเริ่มดีขึ้น และการงานจะเริ่มขยับปรับตัวดีขึ้นจริงๆเนี่ยก็จะประมาณวันที่15เป็นต้นไปแล้วนะครับก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการของงานเข้ามาหรือว่าหยิบจับมุ่งหวังทำสิ่งใดมันก็จะผลักดันไปได้ง่ายทำอะไรมันก็จะสำเร็จได้ง่ายแต่ว่าดาววาสนากลับมีกำลังเป็นนิจหรือว่าอ่อนกำลังลง นะครับนั่นก็หมายความว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยมาก ทั้งกายแล้วก็ใจเลยคือสิ่งสำคัญสำหรับชาวพิจิกในเดือนพฤษภาคมนอกจากเรื่องการจัดสรรเวลาก็คือกำลังใจนี่แหละสำคัญมากๆต้องเติมให้ตัวเองนะครับ เพราะตั้งแต่วันที่10พฤษภาเป็นต้นมาเนี่ยร่างกายมัน จะหลั่งสารอะไรบางสิ่งบางอย่างมาทำให้เกิดความท้อแท้อ่อนแอทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจมีความคิดไปในด้านลบๆแล้วก็คิดไปในเรื่องแย่ๆวิตกกังวลนี่แหละผมถึงได้บอกว่าสำคัญสุดก็คือต้องเติมกำลังใจให้กับตัวเองอย่าได้ขาด โดยเฉพาะปกติแล้วนะพิจิกนะเป็นนักสู้นักรวยอยู่แล้ว แต่แค่บางครั้งก็แอบคิดมากไปเท่านั้นเองตามประสาคนธาตุน้ำเหมือนกับชาวมีนกับชาวกรกฎ นะครับ จะเป็นอย่างนั้น และผมก็มองว่าขอแค่มีกำลังใจนะ ยังไงยังไงก็ไปรอด เพราะว่าดาววาสนาของชาวพิจิกนั้น เขาเป็นสายลุยสายสู้สายนักรบ คือหนักไม่ว่าขอแค่อย่ามาทำลายความรู้สึกกันนะ จะเป็นประมาณนั้น แต่จริงๆอ่ะ ข้างๆตัวคุณเองผมก็มองเห็นใครบางคนที่เขาคอยส่งกำลังใจคอย support แล้วก็คอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดนะ แม้แต่ในวันที่ยากที่ลำบากจริงๆก็มีเขาก็ยังคงคอยอยู่ข้างๆเป็นลักษณะผู้หญิงอ่ะ อาจจะเป็นแฟนของคุณก็ได้หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ที่ เป็นคนที่ให้ทั้งคำปรึกษาแล้วก็เป็นผู้ช่วยได้ดีมากๆถึงแม้บางครั้งบางจังหวะอาจจะช่วยได้บ้างได้มากได้น้อยอะไรยังไงก็ตามแต่ว่าเขาก็ยังคงอยู่ข้างๆคุณ และเท่าที่เห็นนะคนคนนี้พอกำลังใจคุณเริ่มที่จะหมดคุณเริ่มบ่นเริ่ม นอยกับตัวเองเขาจะเข้ามาให้กำลังใจอยู่ตลอดคนแบบนี้ต้องรักษาเอาไว้นะครับ แต่กลับอีกคนบางจำพวกหรือว่าบางกลุ่มที่คอยแต่สร้างปัญหาให้หรือไม่ก็มักจะเอาความทุกข์ความเครียดมาโยนใส่ให้ต้องคิดมากให้ต้องวิตกกังวลเนี่ยเหล่านี้ก็ต้องพยายามตัดออกไปนะครับอย่าเข้าไปยุ่งอย่าเข้าไปใกล้ชิดมาก ซึ่งผมก็มองว่าไม่ใช่ไกลใครไกลที่ไหนหรอก น่าจะเป็นคนในบ้านหรือว่าเหล่าญาติๆนั่นแหละครับแต่ว่าอาจจะมีศักดิ์ที่สูงกว่าคุณเท่านั้นเองนะครับก็ดูดีๆก็แล้วกันนะอะไรที่มันเป็นพิษก็อย่าพยายามบริโภคอะไรมากไอ้พวกคำพูดอะไรก็ตามแต่ที่พูดมากระทบก็อย่าพยายามไปใส่ใจมากพยายามหันไปโฟกัสหรือว่าไปสนใจอยู่กับพลังงานอะไรที่มันเป็นบวกกับตัวเองมากกว่าเพราะว่าจิตใจในช่วงนี้มันต้องการการเสริมแกร่งแบบเร่งด่วนเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับ ก็เป็นว่าเรื่องของการงานนั้นยังคงเยอะและมีหลายๆอย่างที่ยังคงเป็นภาระผูกพันหรือว่าติดมืออยู่อาจจะดูยุ่งๆบ้างในช่วงต้นๆเดือนแต่เลยเข้าสักประมาณวันที่ 14-15 ไปแล้วก็จะเริ่มจัดการหรือว่าทำอะไรอะไรหลายๆอย่างได้ลงตัวมากขึ้นหรือว่าได้ดีขึ้น มีช่องทางมีโอกาสเข้ามามากขึ้นมีโอกาสจะได้ทำงานมากกว่า1ช่องทางขึ้นไปนะแล้วก็ ไอ้ช่องทาง2หรือว่างานเสริมนี่แหละมันจะช่วยเติมเต็มในเรื่องของรายรับจากหลากหลายช่องทางเข้ากระเป๋าได้ดียิ่งขึ้นช่วยๆกันไปนะครับ คือปีนี้ทั้งปีงานมันเยอะมากหนักมากยิ่งช่วงนี้นะครับเมษาพฤษภาไปจนถึงมิถุนาเนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อที่จะมีการ ขยับสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งว่ามีการเปลี่ยนแปลงขยับดีขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งพยายามใส่ใจให้มากกับสิ่งที่ทำอยู่นะครับอย่าไป ให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของการหลงเนี่ยเข้ามาจัดการทำให้งานมันมีปัญหา หรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันมีปัญหานะครับ โดยเฉพาะคนมีคู่ครองอยู่แล้วนะ คู่ครองถือว่าเขาดีเลยนะ เขาคอยช่วยเหลือคอย support คอยเติมกำลังใจให้ทุกทางเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีเรื่องอึมครึมกันอยู่บ้าง พยายามมองข้ามปัญหาเหล่านั้นไปจะเป็นการดีนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือใจของตัวเองนี่แหละอย่าไปเกเรด้วยนะ เพราะว่าพระศุกร์นั้นเข้ามาเร็งจุดเกิดเนี่ยท่านเป็นพินทุบาท มักจะเห็นของของคนอื่น หรือว่าอะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ของของตัวเองเนี่ยมันดูดีมันสวยหล่อเหลือเกินนะ ดาววาสนาเองก็ไปอยู่ในเรือนของ รักทางเลือกหรือว่ารักนอกใจก็ต้องระมัดระวังให้ดี ส่วนคนโสดนั้น ดาววาสนากับดาวปัตนิท่านเดินติดตามกลายเป็นคู่มิตรคู่เสน่ห์ตามกันมาตลอดเพียงแต่ว่านะท่านก็ไปเดินอยู่ในเรือนมรณะมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตแหละ เพียงแต่ว่า มันก็มีเข้ามาหลากหลายแบบต้องดูคนให้ออกบางคนก็เข้ามาเพราะอยากจะสานสัมพันธ์กันจริงๆ แต่บางคนก็เข้ามาเพื่อหวังอย่างอื่น หรือเข้ามาพร้อมกับปัญหา เข้ามาพร้อมกับความเครียดความเหนื่อยใจนะครับ ดังนั้นเรื่องของความรัก ใจเย็นๆนะพิจิกนะ มีได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ว่า ใจเย็นๆเรียนรู้กันไปก่อนนู่นปีหน้านู่นฟ้าใหม่นะหลังเมษาปี67นู่นคู่แท้มิตรแท้ถึงจะมาหรืออาจจะเป็นคนปัจจุบันก็ได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องผ่านปีนี้แล้วก็เดินจับมือกันไปให้ได้ซะก่อนนะ ส่วนประเด็นทางการเงินนั้นนะครับก็ต้องบอกว่ากระเป๋ารั่วกระเป๋าฉีกมาตั้งแต่เมษาหลังสงกรานต์แล้วนะดาวท่านก็บอกมาอย่างนั้นมีรายจ่ายเยอะเหลือเกินดาวการเงินเนี่ยท่านเดินเข้าอริทั้งรายจ่ายของตัวเองทั้งต้องไป support ช่วยเหลือในเรื่องของคนอื่นโดยเฉพาะในเรื่องของคนในบ้านมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ผมมองเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนี่แหละคอยสร้างปัญหาคอยสร้างภาระให้คุณอยู่นะครับในเรื่องของการเงินนะแต่ถึงกระนั้น ดาวการเงินก็ได้ราชาโชคอยู่นะครับดีที่ยังคงพอหารายรับได้อยู่ถึงแม้ว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยมันอาจจะติดๆขัดๆอยู่บ้างแต่ผมก็เชื่อว่านะหลังสักประมาณวันที่10เป็นต้นไปเนี่ย รายรับเองก็จะสามารถหาเข้ากระเป๋าได้ดีขึ้นหรือว่ามันจะมีมากขึ้นก็ขอให้อดทนนะครับแล้วก็วางแผนการบริหารค่าใช้จ่ายให้ดีนิดนึงเพราะว่าดาวการเงินท่านเดินเข้ามาร่วมเรือนกับพระราหูอยู่ในเรือนอริเนี่ยครูท่านก็บอกว่า จะได้เป็นหนี้นะครับหรือว่าได้สินเชื่อกู้ซื้อหนี้ซื้อนั่นก็ว่ากันไปคือเป็นหนี้แล้วมันได้ของมาเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรหรอกแต่ที่ผมเป็นกังวลกับ เรื่องหนึ่งก็คือ การใช้จ่ายเงินโดยที่ไม่ได้วางแผน นะครับ ยิ่งใครมีสังคมเยอะเนี่ยโอ้ยรายจ่าย มันก็จะมากตามภาษีทางสังคมนั่นแหละ มากตามหน้าตาทางสังคมนั่นแหละ ฉะนั้นเรื่องของสังคมเรื่องของเพื่อน ปีนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เน้นทำงานทำงานทำงาน แล้วก็หาเงินหาเงินจะเป็นการดีกับชาวพิจิกมากกว่าในปีนี้ คือมันเป็นปีที่เต็มไปด้วยการพลิกผัน เปลี่ยนแปลงในเรื่องของโชคชะตาเหลือเกินนะเนี่ยอีกเดี๋ยวประมาณตุลาคมเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่อีกครั้งหนึ่งอาจจะได้ เดินทางโยกย้ายหรือว่ามีสังคมใหม่ๆเข้ามาได้รู้จักกันนะครับเพราะผมมองเห็นสังคมใหม่ๆเข้ามาอยู่แต่มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นแหละก็ขอให้โชคดีนะขอให้สำเร็จแล้วก็ขอให้สมหวังทุกๆประการที่มุ่งหวัง สวัสดีครับ